สบายดีสบายดีสวัสดีเพพส,สี่ FC, บนทุกคนเด้อสวัสดีกันยมแรงเพพสี่ตอนที่ถลายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอนสองทุ่มซึ่งเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ลุงมิเองได้ฮับจากเอฟซีสักประมาณสองเดือนก่อนนะ้อยเพพสี่เนาะซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่อ่าประเทศไทยหรือลาวเองก็คืออยู่ในช่วงที่แบบฝนตกลินเลยนะ้อยเพพสี่เนาะแล้วก็เลยเมื่อฝนตกลินแล้วมันก็เลยเฮ็ดใ้เ่าได้เห็นภาพ ภาพที่แบบเห็นแล้วนะ่าประทับใจในคลิปดอทีมลี่จะเอามานําเสนอในมื้อนี้ก็คือคลิปนี้ลุงเองได้ภาพประกอบมาจากซ้องคุณพิมพ์ลุงเองก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคลิป จากสองคุณพิม์หลายๆเนาะฟ f ีเนาะซึ่งเพื่อนบอกว่าอ่าเรื่องนี้นี่นะเนาะก็คือมันยู่ในสายเลือดของคนไทยเนาะเลือดไทยแท้ต้องเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นแบบนี้นี่เองว่าสันเนาะ p f ีเนาะ้องคิเสื้อว่าถ้าเู้ใดได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องยิ้มแน่นอนเนาะก็คือยู่ในช่วงที่แบบบางคนก็ยู่ในช่วงที่แบบวิกฤต เอิ้นว่าวิกฤตปล่อยเพบซีหรือว่าอยู่ในช่วงที่แบบอาต้องการไผ่สักคนมา่วยทิ่ไหนเพบซีแต่เพื่อนกะบ,บางเทือบได้บกาไปขอความช่วยเหลือสินะแต่คนไทยบางกุ้มคนไทยบางคนเพื่อนกะจิตใจดีไปช่วยเหลือนะอยเพบซเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ้งคีวิดโอนี้จันวเพฟีฟีเนาะ ่นบอกว่าคนไทยเนะี่ยเขามีดีเอคล้ายกันแบบนี้เกือบทุกคนเลยว่าสันเนนะาะพีเอฟซีเนาะเดี๋ยวเ่าไปเบิ้งคลิปนะฮัาากนะฮัาากกันแล้วค่อยไปว้าไปลมกันอีกทีอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอนะไปไอพีเอฟซีคลิปแรกนี้ก็บบอกเลยว่าเป็นเกษตรใบโลเหงยูห่ยติ๊กต็อกนุ่มมี่เองก็เคยหิดผ่านผ่านคือกันไอพนะีเอฟซีเนาะเรื่องราวก็คือมีครอบครัวตั้งตั้งประเทศ เพื่อนพาลูกเดินตต้ฝนพีพเพฟสีแล้วว่าทีนี้คนไทยเพื่อนเห็นเพื่อนกะจอรดรถยนต์พีเอฟสีจอรดรถยนต์แล้วก็ยื่นล่มให้ยืน่นขัดหนะ่มขนาะหรือว่าหรือว่าอยู่ทางฝั่งไทยเอืนน่าล่มเนาะโอ้ยครอบครัวตังประเทศเพื่อนกะครอบคุณย่างง่ายเลยพีพีเฟซีซึ่งนี่เองเห็นแล้วก็เป็ี่ยนภาพที่แบบนะ่าประทับใจขนาดเลยเนาะคือแบบเพื่อนอุ้มลูกน้อยในพพีฟซีตากฝนบอกเลยคุณตั้งประเทศนะเพื่อนแบบเลี้ยงลูกคือแบบ เข้มแข็งขนาดเลยได้ PFC เนาะนี่ภาพก็อาซิโมม,วมัวได้ PFC แต่ว่านุ้งลีเองเห็นอยู่ในติ๊กต k อกละภาพวิดีโอนี้เนาะและคลิปต่อมาเ PFC ก็คือมีคู่หักเนาะคู่หักสาวต่างชาติเพิ่นมาทเที่ยวประเทศไทยแล้วมือนั้นฝนกตกแฮงขนาดเลยเบิงนำเบิงจากนำว่าตกเฮงสมัยแล้วเกิดพี่ผู้หญิงก็คือแบบลุดอีกน้อย PFC เนาะ, FC, นะและ้วลดลด กระบะขันนี้เ p f ีเพื่อนกะได้จอดได้จอดถามว่าจะไปไหนวะสันแล้วเพื่อนก็น,น่าจะหล่มกันมาลองตองแตง่งแล้วก็บอกว่าเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาวสันฝนตกหนกักกว่าสันเนาะลาสองครูฮักครูฮักค,กคูนี้เพื่อนกะได้ขึ้นรถไปกับคนถ่ายเ PFC เพื่อนบอกเลยว่าเพื่อนปาปื้มใจแหงเนาะก็คือเพื่อนเป็นสายแบบแบ็คแพคเกอร์นะ FC, นะ้อยเ PFC เนาะเที่ยวสายเที่ยวแบบลุยๆนะนะ้อย PFC เนาะ ทั้งสองคนก็นได้ขึ้นรถไปน้ำแล้วก็คบ,บคุณกันอย่างง่ายเลยเบิรงแม้พซีอันนี้ก็คือ่าเป็นภาพที่แบบน่าประทับใจเหงได้เรื่องนี้เอกเสือว่าภาพนี้เรื่องราวนี้ิติดอยู่ในหัวติดอยู่ในหัวใจเพิ่นตลอดไปเสื้อน้องลีเลยเพซี FC, บนน้องลีเองก็เคยเจอสถานการณ์คล้ายๆนี้คือกันน้อย p ซีเนาะอืม แล้วเพื่อนก็นได้ขึ้นรถไปแล้วก็คุยกันน้อยเพฟซีเนาะ,นะความว่าฝนตกแหงเบรงจักน้ําอยู่ในถนนพี่เพฟซีเนาะอ่าและคลิปต่อมาเพฟซีเป็นภาพที่แบบสาวต่างชาติก็เกิดขึ้นอยู่ในช่้งฝนตกคือกันสาวต่างชา,าติเพื่อนมาลบฝนอยู่หน้าบ้านของพี่คนไทยพุนี่เพฟซีแล้วพี่เพื่อนก็นเอาน้ามาให้ด้วยความมีน้ําใจเห็นไหมเพฟซีเอาน้ําดื่มมาให้ลาะ ฝรั่งเพื่นกับงงหนอยพีเ f ฟซนกะพยายามสิจกเงินให้คิดว่าเอามาขายให้นะแต่พี่ผู้หญิงพน่นบอกว่า่บ้บบบได้เอามาเงินบ่ได้เอาเงินมาสั่นเอาให้กินฟรีแถมยังบอกให้ไปลบฝนอยู่ในบ้านพีพ C เ มึงแม้ความมีน้ำใจเนี่ยเนาะแล้วพี่ฝรังเพื่อนทั้งสามคนก็โอ้ยครอบคุณกันยัางย่ายเลย PFC พากันนบย่างง่ายเลยเนาะขอบคุณครอบคุณปรสัน PFC ซึ่งเรื่องราวนี้ก็น,น่าหักแหงและคลิปวิดีโอต,ต่อมาเป็นเกิดขึ้นก็คนไทยเอง PFC ก็คือพี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนอยู่ทางหน้าฮัน PFC โอ้ยฝนตกหนักเลยสังเกตจากอำ่ำ จักในรถที่เพิ่นปัดไปปัดมาเนี่ยเนาะเพิ่นซ้อนมากับลูกชายพีพีเอฟซีเอ้ยแล้วว่าทีนี้รถทันติดบไดกลกางไฟแดงพี่เสื้อแดงเพิ่นก็นลงไปช่วยติดทีนี้เพราะว่าเห็นแบบเห็นทั้งสองพอลูกเพิ่นแบบติดบไดาอีสิยพี่เสื้อแดงเพิ่นก็นลงไปช่วยติดติดจังหดกับบไดพีพีเฟซีเพิ่นก็นเลยบอกให้อันน้องที่เป็นลูกขนาดพาให้น้องไปลบในอ,อันลดก้นวสันพยานนองมสบาย นอเีพสีเนอะรถนี้น่าจะแบบเวลาตากฝนหนักๆหรือว่าน้ําฝนเขาท่อเนี่ยมันสิติดบอดด้ดดดายในรถจักรแบบนี้นะเพราะน้องดิเองก็เคยไซ้เคยเป็นคือกันนาอติดบอดด้ายจนตรงเอาไปล้านพูละพีพีฟีอืมนี่คือแบบเพื่อนยอมลงตากฝนเพื่อไปช่วยพีพีฟีไปช่วยลองติดเบิ้งแต่ติดบอดด้ายเพื่อนก็นเลยให้น้องนี่ไปลบอยู่ในรถเพราะากลัวน้องบอสบายเนาะพีพีฟีเนาะ เมงแม้ความหน้าหักพ p พ f ีความหน้าหักของเพิ่นเนาะและคลิปวิดีโอต่อมาเกิดขึ้นอยู่ในกรุงเทพอยู่ในช่วงฝนตกอีกแล้วพพ f c อยู่ในช่วงฝนตกคือคนไทยเพิ่นเห็นผู้หญิงรถล,ลม้ม p พซ c ผู้หญิงรถล้มเนื่องจากว่าถนนลื่นเนาะโอ้ยเพื่อนกระพากันลงไปช่วยและคลิปต่อมา p p f ีรถแท็กซี่ดับในช่วงฝนตกอีกแล้วเนาะน่าจะน้ำเขาท่อหรืออย่างสักอย่างรถด,ดับกลางไฟแดงคนไทยเพื่อนก็พากันลงไปเข็นช่วยเพ f เนาะนี่หลังยายที่เข็นสวยแล้วเพิ่นจึงมาติดเอารถมอเตอร์ไซค์เพิ่นไปพีพีเอฟซีต๊อเนาะและคลิปต่อมาพีเอฟซีก็คือรถรถกระบะรถรถเก่งนี่นะตายคากลางทางและรถละคนที่ขี่มาในกระบะซ้อนท้ายกระบะมาเพิ่นกระพากันลงไปยยซ่วยยูบีเอฟีเนื่องจะว่าเห็นคุณยายนันเพิ่นยูยูผู้เดียว มันก็นเลยพากันลงไปช่วยยูเพราะว่ากลัวเกิดอันตรายเนาะรถกันแล่นเร็วสินายเพฟสี่เนาะภาพนะหักนะฮักก็เลยได้เกิดขึ้นแบบนี้เพฟสี่เป็นภาพที่แบบน่าประทับใจคนไทยบ้ทิ้งกันแถมยังบ้ทิ้งคนต่งางาตาอีกแล้วคลิปต่อมาเพฟสี่าตำรวจไทยนี่เนาะได้ได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวจีนที่แบบรถจักเสียระหว่างทางเนาะจนนำอ่านนำมาซ่อม เนาะนำมาซ่อมที่ร้านได้เนาะเพื่อนก็ดีใจแหพงซี c เพื่อนก็ดีใจแห็ง,หงคลิปโตมาก็คือช่วยนักท่องเที่ยวสาวญี่ปุ่น V p f c ช่วยนักท่องเที่ยวสาวญี่ปุ่นเพราะว่าเห็นเพิ่นทฮันอันเดินมาดุนละนก็เลยว่าไปช่วยเนาะเอานักท่องเที่ยวสาวญี่ปุ่นนั้นขึ้นรถมานำแล้วกะ็นำไปส่งแล้วก็พาไปส่งถึง ที่ที่เพื่อนยักไปในพ f c เนะาะสาวญี่ปุ่นเพื่อนก็นโอ้ยขอบคุณยั่งง่ลยเลย p ี่เนาะแถมยังส่งข้อขวาม,มาขอบคุณอีกในสี่และคลิปวิดีโอตัวมาก็คือมีพี่ฝรั่งคนหนึ่งเนาะเพื่อนได้ไปนั่งนั่งพักอยู่ร้านราส,สัน่นใน PFC เนาะ,น,ะนี่เมื่อคือนประมาณสี่ทุ่มกว่ามีฝรั่งคนหนึ่งอ่าเดินมาขอบุหรี่ใน PFC เนาะ,นะแล้วเพื่นก็นได้อันเอา พ่มมาให้ PPFc เอาพ่มมาให้แล้วกะบอกให้ไปพักอยู่ในบ้าน PPFc เรื่องเหล่านี้น้องเองก็บอกเข้าใจปันาะว่าเกิดอีย่างขึ้นก็นเลยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบนาหัก PPFc คนไทยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอีกแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เป็นเมื่อกี้นี้เป็นสีฟดๆใด PPFc เนื่องจากว่าไอ้ตาอ้วนให้นาะยักเข้ามาหานุงลีลิดวิดโอต่อมาก็คือตำรวจไทย PPFc เพิ่งช่วยเหลือนัก เพื่อนเสเลร์ฟภาราส่วนอีกแล้วเนาะก็คือมีอ่าผู้พิการทางขาทางหนึ่งเนาะเพื่อนกำลังเข็นรถตากแดดเพื่อที่สิไปอ่าที่ไดนสักแห่งพี่ตำรวจเพื่นเห็นเพิ่นก็อดบัาไดพากันอ่าจับและกะซ้อนกันไปคือจังเห็นอยู่ในภาพเลยเพลสี Pepsi. เป็นยังไงกันเนะ่เพบซีหลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบตรงนี้เองเชื่อว่าคนไทยหลายคนหรือว่าผู้ให่ก็ตามได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ต้องยิ้มกิ้มแน,น่นอนเพบซี่คือตรงนี้เองได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้ซึกแบบดีใจดีใจหลายเพราะว่ามันเฮ็ดทห้นห้งนี่เองย้อนกลับไปในช่วงที่นุงนี่เองไปเบิง่งบุญบังไฟอยู่อำเภอเพนแล้วณชนะ่วงนั้นมันเป็นเวลาขับขันเหงาไหนเพบซี่แล้วน้องนี่เองบ้ฮู้ซี่ช่วยหรือบ้ฮู้ซี อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหและนุงนีเองอได้ตัดสินใจไปถามครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เหอนเพิ่นตั้งยุคเข็มทางเพราะวา่าแถวนี้มีรถตุกตุกเบว่าวัสดแล้วบมีหมู่บ้านนั้นบริไซรถตุกตุกในการานำส่งเลยเพื่อนจะช้แบบขว่เหอนแกเขาแกของหลายกลัวสินะลาเพื่อนกับแบบนุงนี่เองท่าจัก จากบอลทิ้งลี่เองอยูนี่นะซี่ไปที่ภาคทิ้งลี่ซี่ไปพาคขนาดระยะทางยาวสักประมาณ3กิโลน้องลี่เองว่าซีเดินทางสิย่างไปกับหนิงว่าสันแต่ว่าเพื่อนว่าโอ้ยไม่ต้องเดินไปเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงเดินไปนะมัน,ม,นมันน่ากลัวเพราะมันเป็นทางเปียวว่าสันนอยเพฟซีเนาะและทา,ทางที่แบบเหือนเพื่อนขนาดไ่ได้มีรถยนต์เลยเพฟซีบ่ได้มีรถยนต์เลยเนาะแล้วเพื่อน่านอ่าเอนโทรโทรหาเพื่อนเพื่อนที่มีรถยนต์มาฮับอ๋องลี่กับหนิงอะนะไปส่งอยู่ที่ลุงเลน พีพแล้วระหว่างที่ทา้าเพื่อนเพื่อนหมานเพื่อนก่าเอานำ้ำเอาไนาเอา,า,เอา,า,เอา,าตั้งมาให้นั่งรอ p ีเซซึ่งนุ้เองอย่างสมมือนี่ยังยากก็ไปก็ไปหาเพื่อนเลยน้อย P ฟซเนาะเพราะว่าตอนนี้กะเรื่องผ่านมาสักประมาณสองสองปีแล้วพีพีอซีนุ้งเองอยังไ่ได้มีออโอกาสไปเลยเนาะอืม แต่ถ้าถามว่าลุงลี่เองจื่อบานเพิ่นบอลลุงลี่ชื่อแน่นอนน้อยพีเอฟซีเนาะแล้วมันก็เลยได้ไม่เห็นได้มาเห็นแบบนี้สินหะพีเอฟซีมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่แบบน่าหักน่าหักหลายสําหรับลุงลี่นอยพีเอฟซีเนาะถ้าถามว่าลุงนี่เองเวลาไปเที่ยวไทยมันเจอเรื่องที่บดีบอกมันกะมันกะส่วนนอย FC, พีเอฟซีพ่อลุงนี่เองอกค่อยได้ไปในสถานที่ที่แบบบบปลอดภยัยเกินไปสินะส่วนใหญ่ลุงลี่เองก็จะไปเที่ยวแบบธรรมดาอ่าท่ายทอดวิถีชีวิต หลายกลัวแล้วก็จะเป็นการไปเที่ยวแบบสถานที่ที่นักท,ท่องเที่ยวเพื่อนไปธรรมดาสินะบ่แม่สถานที่บันทอกบันเทิงเนาะที่้องลี่เองไปแล้วก็เลยบบค่อยได้เจอเรื่องอีย่างประหลาดแปลกไม่หลายเกินเนาะอยู่ในช่วงที่แบบกําลังพอดีเท่าที่้องลี่เองรับได้และก็บางเทือนนะ่ะเจอเรื่องที่แบบดีหลายเจอคนที่แบบดีก็เฮาหลายทินะในเพจี่จนแบบมุงล็เองกลับมาคิดว่า เอ๊ฮาแค่แบบฮาแค่เป็นผ really ู like thrill, so ้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนึ <pans> ่งเลยพีเอฟซีงเงียงไม่ได้ถือตัวว่าโออเป็นเป็นคนดังนู่นนั่นนี่บ่เมนเลยเลยพีเอฟซีงเงงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะก็คือจนลงเงงคิดว่าเอ๊หาแค่แบบทาคลิปลงเนาะแล้วบอคิดว่าจะมีคนฮักแล้วก็เอ็นดูขนาดนี้สินะบางทีเอฟซีแบบดีกับลุงนี่หลายจนแบบแปลกใจเลยพีเอฟซีเนาะก็ประมาณนั้นเลยเนาะ สำหรับมุมมองขององลีวันนี้มาฟังคอมเมนต์กันเฟซีจักสองสามคอมเมนต์ก่อนจากกันไปเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าเพราะประเทศไทยมีคำพูดประโยคนึงว่าสังคมดีไม่มีขายอยากได้ต้องช่วยกันโอ้แม่นบอกพีเอฟซีอืมเป็นคำเรียบดีเลยได้นี่นะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกวา่ามันเป็นจิตสํานึกที่มันอยู่ในสายเลือดมันไม่ใส่การสร้างภาพหรือการแกล้งทําแต่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันจึงดูไม่เคอะเขินอซึ่งสมทุกทุกคนเลยเนาะที่อยู่ในคิีวิดีโอที่เฮาเบิ้งพานกันมาคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกวา่าการทําความดีไม่ต้อง ไม่ต้องอื่นไกลเลยอย่างเราไปตลาดนั่งรถ2แถวนั่งรถไฟฟ้าเห็นเด็กคนสลาคนท้องเราสละที่นั่งของเราเรียกเขามานั่งแทนเราสิ่งนี้ก็เป็นการกระทำความดีแล้วอนคอมเมนต์นี้พนบอกว่ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลือถ้าช่วยได้เราก็ช่วยมันเป็นธรรมดาของมนุษย์อเขาเปอ่านคอมเมนต์ของคนไทยที่ไปคอมเมนต์นี่นะพีเก็คือแบบ ได้ได้ความคิดบวกกลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพพซีเนาะ่อคลิปวิดีโอนี้เม่งกันที่ขอตัวลาไปกันเลยเพพซีเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหนะ้าสบายดีสวัสดีจ้า